รับฟังทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ของเดือน สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันสิ้นเดือน สิ้นเดือนของเดือนสิงหาคม วันนี้เป็นแรม สิบสอง ค่ำเดือนเก้า นะผ่านไป วันเดือนก็ไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเรานะก็เป็นไปอย่างนี้ สิ่งทั้งหลายเป็นอนิจจัง เกิดขึ้นแล้วแตกสลายไป ซึ่งก็เป็นอย่างนี้ เมื่อวานก็ได้ ช่วยเหลือชีวิต สุนัขนะโดยการพาไปหาหมอ แต่หาหมอยังไงก็ ก็ตายอยู่ดีนะ ร้อง หลายชั่วโมงกว่าจะ หารถไปหาหมอได้ เพราะว่ารถมีแต่ว่าคนขับไม่มีใบขับขี่ แล้วก็รถก็ เป็นรถที่ปลดระวางนะ ก็กว่าจะรอรถผู้ที่เขามีใบขับขี่มา ก็ใช้เวลาไปหลายชั่วโมงนะ แต่พอไปหาหมอ หมอก็ ฉีดยา ก็ไม่ร้อง แต่ก็ในที่สุดก็ต้องตายนะ การสูญเสีย นะ โดยมีอายุแค่ สามสี่ ปีนะ <coughs> ซึ่งเป็นสุนัข ค่อนข้างจะรู้ภาษาคนได้ดี แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของคนได้ดีนะ อันก็ว่าไป เอาละ ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ <coughs> สิ่งทั้งหลายที่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ได้ก็ เสื่อมหรือแตกสลายไป เราจะเห็นได้ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายไม่ว่าเป็นมนุษย์หรือสัตว์ สัตว์เดรัจฉาน สุนัขหมาแมวแพะเป็ดไก่ล้วนแล้วก็ มีชะตากรรมเหมือนเหมือนเรา คือเกิดมาแล้วมาก็ก็ต้องแก่ก็ต้องเจ็บก็ต้องตาย เป็นไปอย่างนี้ จะรักก็ต้องแก่ก็ต้องเจ็บก็ต้องตาย ไม่รักก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ซึ่งมันเป็นสภาวะของ <coughs> กฎ กฎธรรมชาติที่พระองค์ทรงตรัสว่า เป็นไปตามเหตุปัจจัย ของสภาวะที่มีการเกิด บางอย่างอาจจะอยู่ได้นานเป็นร้อยปี สองร้อยปี สามร้อยปี เป็นพันปี แต่ในที่สุดก็ต้องแตกสลายไป แต่บางอย่างก็อาจจะอยู่ได้ไม่นาน อย่างเช่นความรู้สึกนึกคิดเนี่ย เกิดขึ้นแป๊บเดียวไม่นาน ได้รวดเร็วนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือบางอย่าง จะเป็นจุลินทรีย์หรือเป็นเซลล์หรือเป็นอะไรต่างๆที่มันอยู่ในร่างกายเรา ในกายของมนุษย์เนี่ยก็มีเซลล์อันหนึ่งที่ มันเกิดขึ้นนาทีหนึ่งสามร้อยเซลล์แล้วก็ตายไปก็สร้างมาใหม่อย่างเงี้ย เมื่อสร้างมาไม่ทันเซลล์นั้นก็ขาดหาย เป็นหลุม พูดถึงง่ายๆก็ผิวหนังที่มันเหี่ยวย่นเพราะว่าหลุมขุมขนที่เซลล์สร้างมา ชดแทนไม่ได้ในที่สุดก็ <coughs> เหี่ยวย่นอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเห็นตามลำดับอาจจะช้าไปนะ แต่เรื่องของจิตรวดเร็วมากนะก็ สิ่งใดก็ตามมีการเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์ก็ล้วนแล้วแต่อนิจจัง วันนี้เรามาศึกษาประเด็นนี้กันเพื่อให้ทำความเข้าใจในเรื่องของอนิจจัง สรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนิจจังอนิจจาหรือแปลว่าความไม่เที่ยง จะหาความเที่ยงเกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น <coughs> เราทั้งหลาย เกิดมาจากสิ่งที่ไม่เที่ยง นะสิ่งที่ไม่เที่ยงคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็ไม่เที่ยง บางคนปู่ย่าตายายก็ตายไปตั้งหลายปีแล้วพ่อแม่ก็ตายไปตั้งหลายปีแล้วอย่างเงี้ย ก็บ้านหลังนี้แต่ก่อนก็มีแม่มีพ่อ มีปู่มีย่ามีตามียายเดี๋ยวนี้ปู่ย่าตายายก็ไปหมดแล้วแม่พ่อก็ บางคนอาจจะยังอยู่บางคนอาจจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่เราก็จะเห็นสภาวะไม่เที่ยงไปจนถึงสิ่งแวดล้อม บ้านเรือนสมัยก่อนเราปลูกบ้านสองชั้นภาคอีสานเราก็จะนิยม เพราะว่าเวลาร้อนก็จะหลบมานอนใต้ถุน ถ้าภาคกลางก็จะเลี้ยงใต้ถุนเอาไว้เลี้ยงโค บางบ้านเขาก็เลี้ยงโคเลี้ยงสัตว์ไว้ใต้ถุนอย่างนี้ก็มี แต่ก่อนนิยมบ้านสองชั้นเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นทรงใหม่ ทรงบ้านแต่ก่อนก็ ต่อซ้ายต่อขวานะเดี๋ยวนี้ก็เป็นทรงแบบโมเดิร์นนะ ง่ายๆหรือจะเป็นทรงอื่นๆก็ว่าไป แต่รูปทรงทั้งหลายของบ้านพอในที่สุดแล้วก็ไม่เที่ยงอยู่ดี เราไปต่างประเทศก็อาจจะเห็นทรงต่างประเทศนะ ประเทศนั่นประเทศนี้มีอัตลักษณ์ของบ้านของเรือนแม้แต่ประเทศไทยแล้วก็มีอัตลักษณ์ ของประเทศไทยคือมีทรงไทยอะไรเงี้ย รูปตัวเอตกแต่งสวยงามอะไรเงี้ยก็ว่าไป แต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วแล้วก็ดับไป ชีวิตของเราและสัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วแล้วตั้งอยู่แล้วดับไป อันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสกับ <coughs> ภิกษุ ในสมัยก่อนพระองค์ก็ทรงตรัสว่าภิกษุ เรา นะ เมื่อก่อนนู้นยังไม่รู้ธรรมยังไม่มีแสงสว่างแห่งธรรมในใจ เราคือผู้เกิดแล้วผู้แก่แล้วผู้เจ็บแล้วผู้ตายแล้วเนี่ย เป็นธรรมดา แม้เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยพระองค์ทรงมองให้เห็นเป็นธรรมดา แต่เราบอกไม่ธรรมดา <laughs> แต่สำหรับพระเจ้าเราเป็นธรรมดาเห็นไหม <coughs> เมื่อเรามีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นธรรมดาแล้วก็ยังไปเที่ยวแสวงหาสิ่งที่มีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นธรรมดามาอีก <laughs> ในเรื่องอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็สังเกตดู เมื่อเราไปหาอะไรมาพระองค์ก็ทรงอธิบายว่านี่ไง เราไปหาสามีภรรยาบุตร ลูกหลานหาสุนัขหมาแมวช้างแพะเป็ดไก่เชือกสวนไร่นาข้าวของรถลา ขาดถาดบริวารอะไรต่างๆมา เมื่อสิ่งเหล่านั้นมีการล่มหายตายจากหรือแตกสลายไปเราก็ต้องทุกข์ต้องโศกลำไรลำพันถึงสิ่งนั้นอย่างเงี้ย ถามว่าช่วยได้ไหมโยมมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ร้องไห้ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเหมือนเรา เห็นสุนัขอย่างไอ้สุนัขที่เขาตั้งชื่อว่ามูจูเนี่ยนะ <laughs> ไปจับก็ไม่ได้ที่เขาเจ็บละจับก็กัดเอาร้องนะ ก็ได้แต่ไปลูบหัวแล้วให้กำลังใจว่า อย่าร้องนะเดี๋ยวจะพาไปหาหมอมันก็นิ่งนะ <laughs> ตาแป๋วๆนะ ร้องขอความช่วยเหลือตั้งแต่เช้านะ ช่วยด้วยช่วยด้วยนั่นแหละนะ แต่เราก็ช่วยได้แค่นั้นเราไม่สามารถจะไปช่วยอะไรได้มากแม้แต่หมอเองก็ แค่ให้ยานะ ในที่สุดเขาก็เป็นไปตามของเขาอยู่ดีนะ ก็ต้องตายไป เราเหมือนกันญาติโยมเห็นพ่อเห็นแม่เห็นปู่เห็นย่าเห็นตาเห็นยายเมื่อ มรณกรรมคือการตายนะมาถึงเราก็จะเห็นอาการอย่างนี้ทุรนทุราย ก็แล้วแต่ว่าใครจะฝึก ภาวนามาดี ถ้าฝึกภาวนามาดีก็ไม่ค่อยทุรนทุรายเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าภาวนาไม่ดีมันจะทุรนทุราย นะบางคนนี่อายุมาก หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบปีอะไรเงี้ย เผลอเรื่องเก่า เห็นคนนั่นเห็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมีสารพัดหมดอ่ะ พอของเก่าที่จิตมันสั่งสมไว้มันก็ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา อันนั้นไม่ดีนะพระองค์ทรงสอนว่าให้เขาทิ้งอารมณ์นั้นๆซะ เพราะว่าถ้าไปเกิด อาฆาตแค้นกับใครก็ไปเกาะอันนั้นอย่างเงี้ยก็จะได้ ทุกขตินิบาตคือได้นรกสเดชานหรือเปรตวิสัยมันไม่ดีอย่างเงี้ย ให้บอกจิตเขาว่าให้มีสติอยู่กับลมอยู่กับกาย หรือมิฉะนั้นก็อาจต้องท่อง <laughs> ท่องพุทโธนะ อาตมาก็เคยสอนพระ จะตายต่อหน้านะครับสมัยก่อนก็ท่องแต่พุทโธนี่แหละนะ ก็บอกว่าพุทโธพุทโธก็บอกพุทโธผมก็หายใจไม่ออกหลวงพี่นะ คนใกล้จะตายเนาะไอ้มันคงจะไปกดแน่นที่ระบบ นะพุทโธก็หายใจไม่ออกหลวงพี่ก็บอกหาย ก็พุทโธนั่นแหละไงก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ก็ได้แต่เตือนติดอย่างนี้เขาก็บอกผมหายใจไม่ออกหลวงพี่ ตอบโต้ตอบมาสองครั้งก็ทิ้งตัวลงไปนอนกับดินเลย <laughs> อย่างเงี้ย เห็นมรณกรรมอย่างนั้นโอ้เกิดขนตั้งกลัวขึ้นเหมือนกันนะ สมัยนั้นนะ มาไปอยู่ที่วัดบาทน้ำพุ แต่สติเราดีนะก็จับประคองแขนเขาอะไรเขาก็ดูเลย ว่าทำไมมันมันตายแล้วมันเป็นยังไง <laughs> มันตายจากไหนก่อนเราก็ดู นะลมหายใจสุดท้ายโยมถ้ามันหมดแล้วมันจะมือขาหรืออะไรมันจะกระตุก ขนจะตั้งตั้งแต่ขามา จนถึงแขนมาจนถึงหน้าอกถึงตัวเนี่ย ขนขนเราเนี่ยตั้งเป็นตุ่มๆขึ้นมาแล้วก็จะสุดตรงที่ข้างบนนี่แหละนะ อันเนี้ยเราจะเห็นคนคนที่ตายอย่างเงี้ย สุนัขก็เหมือนกันเวลาจะตายก็ทุรนทุรายแล้วในที่สุดก็ปล่อยวางขันคือไม่ดิ้นไม่ร้องหรือมีแต่ ลมหายใจแล้วในที่สุดก็หมดลมหายใจอย่างนี้เป็นต้น
พ่อหมูคันอ่ะ
หลวงพ่อกำลังออกรายการครับ
ทำไม
อืม
ทำไมของพ่อทำไมมือของพ่อจะไปตัดเล็บมาด้วย
เออเออเอาเอาไปไป <laughs> นี่ก็ทุกข์ <laughs> แต่ พระองค์ทรงตรัสว่านี่แหละเราเป็นทุกข์เพราะสิ่งที่เขาก็มีทุกข์อยู่แล้วตัวเราก็ทุกข์อยู่แล้วเพราะแก่เพราะเจ็บเพราะตายเราไปแสวงหาทุกข์มาอีกนะก็เลยกลายเป็นทุกข์ทับถมนะ ทุกข์อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากเป็นนี่จะอยากเป็นยังไงก็มีวิบากกรรมของเขาอยู่ดี เราจะเลี้ยงดีแค่ไหน จะไม่ดีแค่ไหนในที่สุดก็มีวิบากกรรมของเขาอยู่ดีอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เรามองโลกเป็นอนิจจังละ ตัวเราเนี่ยเป็นโลกอันหนึ่ง ในบรรดาโลกทั้งหลายเนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่าโลกมีอยู่สองคือโลกเรากับโลกที่อาศัย ตัวเราคือโลกอันหนึ่งนะ โลกของมนุษย์ไง ใน ในภูมิภูมิทั้งห้านะภูมิทั้งสี่นะ มีมนุษย์เทวดานรกสัตว์เดรัจฉานและเปรตวิสัยใช่ไหม อันนี้มันเป็นภูมิหรือเป็นภพหรือเป็นเป็นโลกหนึ่งนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า <coughs> ในโลกของกายเนี่ยก็เป็นอย่างนี้ ถ้าโยมอยากรู้เรื่องอย่างนี้เห็นจะจะเห็นชัดๆลงไปที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาล ไปที่ไหนจะเห็นได้เร็วได้เยอะก็ไปที่โรงพยาบาลใหญ่ๆเช่นโรงพยาบาลจังหวัด ไปดูห้องที่เขา รอรักษาห้องที่รอตายอะไรอย่างเงี้ย นาทีหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้าอยู่นั่นแหละ เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายคนเกิดจะมีอยู่ตลอดนะ อันนี้เราไปเห็นแล้วทำให้เราสลดใจนะ ให้เหมือนเราอยู่ตามบ้านเราอยู่ ในสังคมเราเราไม่ค่อยเห็นคนคนคนตายนะแต่เราเห็นคนแก่นี่เห็นอยู่เห็นคนเจ็บนี่เห็นอยู่ แต่เราไม่ค่อยเห็นคนตาย นะไม่ค่อยเห็นคนตายหรือคนเกิด เห็นก็นานๆสักที แต่ว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยโดยเฉพาะพยาบาลหรือหมอหรืออะไรจะเห็นอยู่ตลอดเลย เห็นจนโอ้ยจน ความตายเป็นเรื่องธรรมดาไปอย่างเงี้ย อันนี้เป็นการเห็นที่ดีอย่างสมัยพุทธเจ้าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ไปเห็นนี่แหละสี่อย่างนี้ก่อนถึงจะถึงจะตัดสินใจออกจาก จากวังนะ คือเห็นอะไร เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จไปเห็นคนแก่ นะเห็นคนแก่ก่อนเลยถามว่าสันนะก็เป็นอะไรนะชายคนนี้บอกเขาเป็นคนแก่ แต่เจ้าชายสิทธัตถะเป็นคนชรานะเห็นแล้วก็ถามเอ๊ะเราเราจะแก่ไหม <laughs> สันนะบอกแก่พระยาข้าทุกคนเกิดมาเราจะต้องแก่ ไปอีกวันไปเห็นคนเจ็บเอาเขาเป็นอะไรคนเจ็บ พระองค์ได้สุถูกเพาะบ่มปิดบังไม่ให้เห็นคนแก่คนเจ็บไม่เห็นแม้ทั้งคนตาย นะไม่ให้เห็นแม้กระทั่งสมณะหรือพระนะ เพราะคำทำนายของอัญญาโกณฑัญญะ บอกว่าถ้าเจ้าชายสิทธัตถานี้ไม่เห็นเทวทูตสี่อย่างนี้แล้วจะไม่ออกบวช จะลุ่มหลงอยู่กับวังนี่แหละนะ พระเจ้าสุโธทนะว่าเอาละยังไงก็ต้องปิดกั้นไม่ให้ไม่ให้พระโอรสเห็นเพราะพระโอรสจะได้สืบทอดความเป็นพระราชาของพระองค์เห็นไหมฮะ ขนาดพ่อมีทรัพย์สมบัตินะให้อย่างนี้แต่ แต่พอหาภรรยาหาพระชายาให้แล้ว จน ตั้งพระชายาตั้งครรภ์จากข้อแล้ว ก็มีโอกาสว่าสมเด็จพ่อหม่อมฉันอยู่มาไม่เห็นเมืองนอกทั้งทีอยากเสด็จไปดูรอบเมืองหน่อยอย่างเงี้ยอยู่จนถึงยี่สิบเก้าปีนะไม่ค่อยได้เสด็จไปไหนเลยอยู่แต่วังสามฤดูอย่างเงี้ย พระเจ้าสุโธทนะก็หลงคิดว่า อ๋อแต่ไงก็คงไม่ไม่ออกบวชแน่ละเพราะว่ามีลูกแล้วเนี่ย เพลิดเพลินสนุกสนานในกามสุขเป็นอย่างดีแล้วไม่ออกบวชแน่นอนล่ะใครจะหนีออกไปบวชทนลำบากกายทำไมอย่างเงี้ย เนี่ยพอเจ้าชายเสด็จออกไปกันเนี่ยเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตาย ไปเห็นพระหรือเห็นสมณะกลับมาตอนเย็นว่าโอ้ย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนะทิ้งพระโอรสแล้วกลับมาถึงวังพระโอรสก็ประสูติทันที ทหารก็ไปกราบทูลว่าปัจจุบันนี้พระโอรสประสูติแล้วนะ พระองค์ทรงอุทานว่าราหุโรชาโตนะแปลว่าห่วงเกิดขึ้นแล้ว <laughs> บ่วงเกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ย ใครเกิดลูกคนนึงก็บ่วงเกิดขึ้นแล้วแล้วเกิดสองคนก็สองบ่วงสามคนก็สามบ่วงนะ เดี๋ยวนี้ก็กำลังทำรณรงค์แต่งงานช่วยชาติ เพราะประเทศชาติกำลังขาดแคลนคนสืบต่อ มนุษย์นะต้องนำเข้าจากประเทศอื่นนะ เพราะก็เราลงผิดนะ ยุคหนึ่งบอกว่าต้องทำหมันครอบครัวหนึ่งต้องมีลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละกำลัง รณรงค์แต่งงานช่วยชาตินะให้มีลูกรัฐบาลจะช่วย <laughs> อันนี้แหละเราไม่เข้าใจเรื่องอนิจจังนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราจะไปควบคุมอะไรให้มันอยู่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะการเกิดของกายเรานะญาติโยม พระเจ้าว่าเราจะเก็บกายของเรานี้ไปอยู่กลางทะเล ไปอยู่ในถ้ำ ไปอยู่ในภูเขาไปอยู่ในอากาศ ทำยังไงก็รักษากายไม่ได้ เพราะรักษาสภาวะที่มันมีการเกิดเนี่ย ให้มันอยู่อย่างนี้แหละไม่เป็นไปอย่างอื่นมันเป็นไปไม่ได้ ไอ้สมัยก่อนเนี่ยพระราชา นะสมัยก่อนก็พออายุสักหกสิบปีก็ มอบราชสมบัติให้ลูกตัวเองไปอยู่เป็นฤาษี เพื่อต้องการจะได้โมกขธรรมคือธรรมที่ไม่ต้องตายได้ไปเกิดเป็นพรหมอะไรเขามีความเชื่อว่าไปเกิดเป็นพระพรหมแล้วไม่ตาย แต่พระเจ้าเมื่อได้บรรลุธรรมที่เรียกว่าสัมมาสัมพุทธเนี่ยเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเนี่ย เข้าใจอริยสัจสี่เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นอย่างดีเนี่ย พระองค์ทรงตรัสสอนหมู่ภิกษุภิกษุเกิดชาติไหนๆนะมนุษย์เทวดาหรือเป็นพรหมเป็นสารดกสเดชานเปรตวิสัยเนี่ยมีการตายอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าการตายของสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยแต่ละภพนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าไปเกิดเป็นพรหมนี่อาจจะยาวนานเช่นพรหมอรูปพรหม เกิดหลายหลายสิบล้านปีหลายร้อยล้านปีอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าเกิดบางทีสองสามพระองค์พรหมยังไม่หมดอายุเลย <laughs> อย่างเงี้ย แต่พรหมก็หมดอายุแต่พอหมดอายุแล้วนี่นี่มันจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์นรกบ้างสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยบ้างอันนี้ที่มันไม่คุ้มกันที่ไปอยู่สุข แต่ว่าตกมาทุกข์อย่างเงี้ย เพราะการไปอยู่บนโลกพรหมหรือมนุษย์เทวดามันเกิดจากการกระทำของความเป็นมนุษย์ ในส่วนที่เป็นกุศลเป็นความดีและได้ไปสู่ภพนี้นี้ภพนั้นๆอย่างเงี้ย เช่นอยากจะไปเกิดเป็นพรหมก็หมั่นนั่งสมาธิเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย พรหมโลกก็เกิดขึ้นแน่นอนนะ อยากเป็นมนุษย์ที่ดีก็สมาทานศีลทั้งห้าข้อมีทานมีศีล นี่ก็ถือว่ารู้แล้วนะ แต่ถ้าไม่อยากเป็นมนุษย์ก็เอาเลยผิดศีลข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าว่าไป ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีภาวนาเนี่ยก็ไปกลุ่มนู่นน่ะโลกสเดชานเป็นวิสัยอย่างเงี้ย แค่นี้ก็จึงฝากท่านทั้งหลายว่ามันไม่เที่ยงจริงๆถ้าเรา จะหวังสิ่งที่มันเที่ยงกับการสิ่งที่มันมีแล้วเนี่ยเราจะผิดหวัง ผิดหวังกับสิ่งที่เราหวังนะ อย่างในสมัย <coughs> พระพุทธเจ้าเนี่ย มีใครบ้างที่ผิดหวัง เช่นพระอานนท์เนี่ยผิดหวัง ว่าจะได้ตรัสรู้พร้อมกับ สาวก คือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ แต่ว่าก็ไม่ได้ตรัสรู้พร้อมได้แค่โสดาบัน <laughs> ก็เพราะอะไรอานนท์นี่มีปัญญาเยอะจำเยอะนะ มีปัญญาเยอะจำเยอะก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรใครได้ง่ายๆวิเคราะห์วิจารณ์มัวแต่ลีลาอยู่นั่นแหละนะ ไม่ทิ้งสักทีนะ เมื่อไม่ทิ้งมัวแต่ยึดปริยัติยึดปริยัติแต่ว่าไม่ ไม่เข้าสู่ปรมัตถธรรมไม่วางปริยัติไม่วางความรู้สึกหรือแนวคิด มันก็เข้าสู่นิพพานไม่ได้อย่างเงี้ย ตอนที่ พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ยสารีบุตรโมคคัลลานะปรินิพพานแล้ว พอพระพุทธเจ้าจากปรินิพพานอีกร้องไห้นะอานนท์ บอกไม่มีแล้วที่พึ่งนะ แต่ก่อนยังพึ่งพระพุทธเจ้าพึ่งสารีบุตรพึ่งพระโมคคัลลานะได้เดี๋ยวนี้ปรินิพพานไปหมดไม่รู้จะพึ่งใครนะ พระเจ้าอานนท์พึ่งตนพึ่งธรรมนั่นแหละอย่าเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยนะ แม้แต่เราตถาคตก็จากปรินิพพานหลังจากนี้ไปอีกสามเดือน <laughs> โยมลองคิดถ้าเป็นโยมอ่ะโยมคิดว่าจะขนาดไหนนะ ก็ร้องไห้แน่นอนนะนะ เพราะฉะนั้นก็ <coughs> เมื่อเป็นอย่างนี้ ก็มองสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงนะอานนท์ พอหลังจากพุทธเจ้าปรินิพพานนะพระมหากัสสปะก็เตรียมจะทำสังคายนาเพราะว่า พอพระเจ้าปรินิพพานปุ๊บมีสาวกบางรูปก็จ้วงจาบพระธรรมวินัย โอ้ดี สมณโคดมนิพพานไปแล้วก็ดีพวกเราจะทำอะไรได้ตามใจที่ต้องการ <laughs> แล้วเกิดวินัยเรื่องเถรวาทขึ้นมาว่าอันนี้ห้ามทำนะถ้าใครเป็นพระห้ามทำอย่างนั้นห้ามทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็รอพระอรหันต์ห้าร้อยรูปก็เหลือพระอานนท์องค์เดียวนี่แหละ พระอานนท์ก็เดินจงกรมนั่งสมาธิทั้งคืนจนใกล้จะแจ้งแล้วไม่บรรลุ อรหันต์สักที ในสุดโอ้ยพอแล้วได้อะไรไม่ได้แล้วก็ช่างมันเถิดจะนอนแล้ว พอเอนกายจะนอนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ย เห็นไหมว่าเมื่อเราจดจ่อหมกมุ่นกับอันใดมันก็ยากอยู่นะ แต่เมื่อเราปล่อยวางอันนั้นแหละมันจะเห็นทางที่ถูกต้องอย่างเงี้ย งั้นเราไปยึดถือกับอะไรมันก็มีทุกข์นั่นแหละใครจะบอกโอ้ยเรา มีทรัพย์มีบุตรมีภรรยามีลูกมีหลานไม่ทุกข์เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ที่มันทุกข์เพราะเรายึดถือเนี่ย แต่ถ้าเราไม่ยึดถือ มันก็ไม่ทุกข์มากมันเหมือน พระเจ้าว่าเอาก็เมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงทุกคนมีกรรมเป็นของของตน ก็คอยให้แต่กรรมที่ดีๆแนะนำในทางที่ดีๆแล้ว เขาไม่ดีเราก็จะไปทุกข์อะไรกับเขาเราก็มันกรรมของเขาอ่ะ <laughs> อันอย่างเงี้ยก็เรียกเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะทุกคนมันเป็นไปอย่างนี้อย่างเงี้ย นั้นเราจะรักก็ตายจะไม่รักก็ตายจะเฉยๆก็ตายมีแตกสลายไปอย่างนี้ เมื่อเข้าใจอย่างนี้เราจะอยู่กับโลกที่เต็มไปด้วยขั้วบวกขั้วลบเนี่ย ได้ พระเจ้าเนี่ยทรงเผยแผ่ศาสนาพุทธในประเทศอินเดียซึ่งมีความเชื่อสุดโต่ง อีกกลุ่มหนึ่งว่ามีหัวปักหัวปั๊มอีกกลุ่มหนึ่งบอกไม่มี เถียงกันทะเลาะกันเอาให้มันตายให้ได้เลยนะแต่พระเจ้าโอ้ย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราไปแทรกอยู่ตรงกลางนั่นเลย แทรกตรง มีและไม่มีบอกเอ้ามันมีก็มีระยะหนึ่งนะเดี๋ยวก็ไม่มี แล้วเมื่อมันไม่มีมันก็กลับมามีอีกก็ได้อย่างเงี้ย พระองค์จึงทรงเป็นที่ยอมรับของ พราหมณ์ในยุคนั้นนะว่าเอ้าคำสอนของพระสมณโคดมมีความจริงนะ มนุษย์เรามีอยู่ระยะหนึ่งเดี๋ยวก็ดับไป ตายไปเมื่อตายไปแล้วไม่มีในโลกมนุษย์เขาอาจจะไปมีโลกอื่นใช่ไหมเดี๋ยวตายจากโลกอื่นก็อาจจะมามีโลกนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายที่พระองค์ทรงตรัสอ๋อมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นคำตอบที่ดีแล้ว เราเห็นอะไรก็ตามอ๋อมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นอย่างนี้แหละ มันไม่มีอะไรจริงจังนะมันเป็นการ แสดง ลีลาชีวิตแสดงละครชีวิตระยะหนึ่ง ท่านทั้งหลายอายุห้าหกสิบปีเราเห็นความไม่เที่ยงเยอะแยะเลย ท่านลองพิจารณาให้ดี จะได้เข้าใจหลักธรรมที่พุทธเจ้าสอน พุทธเจ้าไม่ได้สอนหรือไม่ได้ปฏิเสธว่ามันมี และก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่มีแต่พระองค์ทรงให้แนวทางว่าสิ่งทั้งหลายมีอยู่ แล้วก็สิ่งทั้งหลายไม่มีอยู่ <laughs> มันก็คือใช้อนิจจังทุกขังอนัตตานี่เองนะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายฝึกจิตให้มันเป็นอย่างนี้อ๋อไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ก็วางอารมณ์ซะอย่าไปยึดถืออะไรมันมากเมื่อ เรายึดกับใครมากเราจะพบความทุกข์แล้วก็จะย้ำคิดย้ำจำว่าทำไมทำไมทำไมนะ ทำไมคนดีทำไมรีบตายทำไมคนชั่วยังไม่ตายอะไรเงี้ย ทำไมสิ่งนี้มันจะเพิ่งรีบตายของดีๆทำไมไอ้ที่ไม่ดีทำไมไม่ตายอะไรไม่ต้องไปคิดอะไร เอามันก็เป็นไปตามกาลเวลาตามเหตุตามปัจจัยอย่างเงี้ย อันนี้แหละเราก็จะเริ่มวางจิตของเราออกจากความยึดมั่น ออกจากความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรา นะเพราะสรรพสิ่งทั้งหลายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเรา แต่มีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นเท่านั้นนะ เหตุปัจจัยคืออะไรคือความไม่รู้ ถ้ารู้แล้วอยากจะจะยึดจะถือในสิ่งนั้นไหมก็ไม่ยึดไม่ถือ เราจะเลี้ยงสุนัขหมาแมวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงคนเลี้ยงอะไรก็ตามก็นึกเสมอว่าสักวันหนึ่ง เขาต้องจากเราไป หรือเราก็ต้องจากเขาไป จะจากแบบไปด้วยดีหรือไปแบบไม่ด้วยดีจากแบบตายจากเราไปสู่โลกอื่นเลยหรือ ไปสู่โลกไหนๆก็ว่ากันอย่างเงี้ยต้องมีแน่นอน เมื่อเราคิดได้อย่างนี้ก็ทำใจเออเป็นเรื่อง ความจริงของชีวิตเป็นอย่างนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วแล้วดับไป พระองค์ทรงตรัสว่ารูปเป็นของแตกสลาย นะ เวทนาเป็นของแตกสลายสัญญาเป็นของแตกสลาย สังขารเป็นของแตกสลายวิญญาณเป็นของแตกสลาย รวมแล้วก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเป็นของแตกสลาย พอสลายตัวแล้วก็ไม่เหลืออะไร เหลือแต่กระดูกนะขาวเพียงดังขนนกพิราบ เพิ่มแผ่นดินนี้อีกต่อไป นะ ก็ขออนุโมทนากับโยมที่ตื่นขึ้นมารับฟังกันวันนี้มีทั้งหมดเก้าท่าน มีกำลังรับชมอยู่ห้าท่าน ที่แชทขึ้นมามีอยู่เก้าท่านมีการแชร์ไปอยู่สองท่าน นี่บนแชทบอร์ดเขารายงาน เอาว่าไปโยม เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฟังไปแต่ฟังธรรมะคำสอนของพระเจ้าฟังแล้ว เพื่อมาขจัดความยึดถือของเรา เป้าหมายหรือว่าคอนเซปต์ของการฟังธรรมะคือฟังอะไรก็ตามฟังแล้วหัดวางความยึดถือ หัดวางความรู้สึกหัดวางความคิด แล้วให้มีสติอยู่กับลมอยู่กับกาย พงศ์บอกพอแล้วนะ ก็ขออนุโมทนาขอ เจริญพร